ผมมีร้านอาหารอีสานที่อยู่ในซอยหมู่บ้านในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมาแนะนำครับ ที่นี่ร้านส้มตำข้าวปุ้นซาวข้างรั้ว 148 ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นร้านที่ถ้าไม่รู้จักมาก่อน เราก็คงไม่เข้าไปข้างในหมู่บ้านใช่ไหมล่ะครับ แต่หลังจากดูคลิปนี้แล้วเข้าไปถูกแน่นอนครับ ส่วนเมนูที่ผมสั่งมาจะเป็นแกงหน่อไม้ร้อนๆ สดน้ำเข้มๆ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ส้มตำและไก่ย่าง เนื้อฉ่ำๆ เมนูเด็ดที่ยกนิ้วให้เลยคือข้าวปุ้นซาวครับ เส้นจะมีความนุ่มเด้ง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส มีความกลมกล่อมนัว นอกจากนั้นยังมีเมนูอีสานอื่นๆ อีกมากครับ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่าจ้ำเองกับมือ มาลองให้รู้ว่านัวแท้เป็นยังไง ร้านส้มตำข้าวปุ้นซาวข้างรั้ว 148 พิกัดอยู่หมู่บ้านศุภาลัยเบลล่า เข้าหมู่บ้านแล้วตรงไปเกือบสุดซอย ร้านจะอยู่ขวามือ หรือพิกัดปักหมุดตามชื่อร้านครับ อ้อ อย่าลืมตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ